สรุปดราม่าจูฮักยอนวง THEBOYZ ออกจากวงเริ่ม เมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะ ทางสื่อญี่ปุ่นได้มีการโพสต์ภาพจูฮักยอนกับนักแสดง เอ วี ชาวญี่ปุ่นเนี่ยกำลังไปเที่ยวกันที่คาราโอเกะแล้วก็ไปต่อกันที่เล้าส่วนตัว มีเพื่อนผู้ชาย สอง คนแล้วเพื่อนของนักแสดง เอ วี ผู้หญิงอีก สาม คนเนี่ยตามมาสมทบกันตัวเป็น เจ็ด ก็ปาร์ตี้กันถึงหกโมงเช้าหลังจากนั้นจูฮักยอนกับนักแสดง เอ วี สึกะเนี่ยได้มีการกลับบ้านของผู้หญิงสุดท้ายเนี่ยฝ่ายชายก็ได้มีการกลับบ้านตัวเองไปในตอนบ่ายทีนี้ไม่กี่วันถัดมาวันที่ สิบแปด มิถุนายนทาง หนึ่งร้อย ต้นสังกัดของ THEBOYZ เนี่ยก็ได้มีการออกมาประกาศว่าจะยุติสัญญาของจูฮักยอน จูฮักยอนเนี่ยจะหมดสภาพการเป็น member ของวง THEBOYZ นะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเพราะอ้างว่าทำผิดและสร้างความเสียหายให้กับวงต่อมาเนี่ยจูฮักยอนก็ได้มีการเขียนจดหมายด้วยลายมือนะคะว่าขอโทษสังคมขอโทษแฟนคลับแล้วก็ยอมรับจริงๆว่าตัวเองเนี่ยไปเที่ยวจริงๆแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้กระทำความผิดเกี่ยวกับการค้าประเวณีใดๆเลยเหมือนที่สื่อออกมาพูดเพราะมีหลายสำนักหรือว่าหลายสื่อเนี่ยบอกว่าในคืนนั้นเนี่ยมันเกิดการค้าประเวณีกันเกิดขึ้นหรือว่าได้มีการแบบใช้เงินในการแลกความสัมพันธ์เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่เป็นความจริงยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายเลยสิบมิถุนายนนะคะจูฮักยอนได้มีการโพสต์ ไอ จี ทาง หนึ่งร้อย หรือว่าต้นสังกัดของตัวเองเนี่ยได้มีการยุติข้อตกลงหรือว่ายุติสัญญาโดยที่ไม่ได้มาเจรจากับจูฮยอนเลยไม่ได้มีการมาปรึกษามาเจรจาหรือว่ามาพูดคุยว่าจะต้องแบบมีการแก้ปัญหายังไงแต่ว่าออก statement ในการแบบไล่ตัวเองออกจากวงโดยที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ยินยอมแถมตัวเองเนี่ยก็ยืนยันอีกครั้งว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้าประเวณีใดๆเด็ดขาดและพร้อมจะดำเนินคดีกับสื่อต่างๆที่มาสร้าง fake news ให้กับตัวเองต่อมาค่ะทาง Dispatch ก็ได้มีการรายงานเพิ่มเติมว่าเหตุผลของการที่ หนึ่งร้อย เนี่ยออกมายุติสัญญาเนี่ยมันเพราะอะไรก็เพราะว่าในสัญญาเนี่ยมันมีหนึ่งข้อที่ระบุเอาไว้ว่าการกระทำใดๆที่สร้างความเสียหายและร้ายแรงต่อชื่อเสียงของศิลปินเนี่ยถึงขั้นอาจเป็นอุปสรรคต่อการทำกิจกรรมในอนาคตเนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสามารถยกเลิกข้อตกลงนี้ได้ซึ่งนั่นหมายความว่า หนึ่งร้อย สามารถอ้างข้อนี้ในการไล่จูฮยอนออกจากวงได้นั่นเองและทาง Dispatch เองก็ได้มีการติดต่อไปทางแสดง เอ วี คนนั้นด้วยว่ามันแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยออกมาพูดเหมือนกันว่าในคืนนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีการค้าประเวณีใดเกิดขึ้นเลยยืนยันว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มีการผิดกฎหมายใดๆเกิดขึ้นแน่นอนแต่ว่าเรื่องนี้มันจะไม่จบง่ายๆเพราะว่าทางฝั่ง หนึ่งร้อย เองเนี่ยไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนมากพอว่าจูฮยอนเนี่ยค้าประเวณีจริงหรือเปล่าแล้วคืออ้างแค่ว่าศิลปินแบบว่าสร้างความเสียหายแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเออมันสร้างความเสียหายแบบยังไงเพราะอะไรหรือว่าแบบเหตุการณ์อะไรอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนขนาดนั้นส่วนฝั่งจูฮยอนเนี่ยไม่ได้มีหลักฐานเหมือนกันก็เลยไม่สามารถที่จะแบบว่ายืนยันความจริงนี้ได้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำอะไรจริงๆในคืนนั้นเพราะว่ารูปการต่างๆเนี่ยมันมันส่อให้คนคิดไปได้ให้จะไม่ได้ทำก็ตามแต่ว่าด้วยรูปที่มันออกมาเนี่ยมันสามารถระบุชัดเจนได้ว่าตัวเองเนี่ยไปที่คาราโอเกะแล้วก็ไปต่อที่เล้าแล้วก็มีเพื่อนๆมาสมทบอะไรเงี้ยคือรูปการมันเอื้อให้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยดังนั้นอ่ะฝั่งจูฮยอนก็ต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมมาเหมือนกันเคสนี้ไม่น่าจบง่ายๆแล้วก็รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่การต่อสู้ระหว่างค่ายกับศิลปินค่อนข้างที่จะดุเดือดมากขึ้นแล้วไหนจะผิดฝั่งไหนจะถูกหรือมันจะจบที่หลอบเดิมตรงที่ว่าศิลปินเป็นผู้แพ้ให้กับค่ายต้นสังกัดอีกแล้วหรือเปล่าเพราะทุกอย่างมันเกิดจากแบบสัญญาทาสอะไรเงี้ยก็ต้องมาดูกันต่อไป